มันติดเหลืองค่ะพอติดเหลืองแล้วก็ลำบากน้องส้มบอกว่ารีมิกด้วยอันตรายนะคะดูดีๆนะคะตามตามที่เราเห็นกันเลยนะคะเราจะเจอป้าน้อยคือในหน้าฟีดเยอะมากนะคะสวัสดีพี่เบลาจ้านะคะป้าน้อยก็คือเป็น สองครั้งน้องซิมก็ไปเอาออกนะคะอ่าอันนี้ก็เลยต้องมาบอกต่อนะคะเจอหลายท่านเลยนะคะเจอหลายท่านเลยนะคะแล้วก็ถอดพี่วิราชด้วยค่ะนะคะพี่วิราชก็เป็นรุ่นพี่นะคะที่คอยแนะนำพี่สนิทมาตลอดนะคะขอบคุณพี่ชายใหญ่ของเราเนาะดีนะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะ ดีมีเขาไม่ให้รีมิกบ่อยนะคะใช่ค่ะพี่เขาไม่ได้ให้รีมิกบ่อยนะคะเพื่อนๆก็บอกว่าถ้าแชร์จะเอาไว้ดูเองก็เก็บไว้ในที่ Messenger ของเราเนาะก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเพื่อนๆพี่ๆเราที่แนะนำฝนตกพี่เลยยังไม่ได้เปิดบ้านโอเคค่ะนะคะเดี๋ยวฝนหยุดค่อยๆเปิดก็ได้ค่ะคุณวิไลวันเนาะ อ่า ช่วงนี้เป็นยังไงคะน้องวิไลวันเนาะขยายโปรไฟล์ไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่าดีนะคะถ้ามีเพื่อน เขาบอกและการที่เราจะรีมิกอะไรมาสักอย่างเราก็ต้องดูด้วยนะคะของเขาอาจจะไม่ผิดนะคะแต่อาจจะมาผิดที่เรานะคะเพื่อนๆเนาะเราประมาณสักสิบสี่วันอะไรเงี้ยบางทีก็อาทิตย์นึงอยากให้แบบผ่านไปเลยอ่ะไม่อยากให้เนิ่นนานสองเดือนสามเดือนเพราะว่าตัวนี้ก็คือถ้าสามเดือนเรื่องนิดนึงนิดเดียวก็ยังดีนะคะขยายโปรไฟล์นะคะเพื่อนๆเนาะเราจะต้องขยายโปรไฟล์ไปเรื่อยๆคำว่าขยายโปรไฟล์นะคะเพื่อนๆบางตกตื่นลงมาก็อากาศสดชื่นได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องนะก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอขอบคุณเพื่อนๆไปเลยนะคะเมื่อกำลังใจให้กันทุกคนนะคะทุกคนมีความสามารถทุกคนละค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าวันไหนแค่นั้นเองขอให้เรามีความพยายามทำอะไรก็ช่างเราต้องดูเลยนะคะดูจนจบเลยนะคะแล้วก็ตรวจคำละเอียดอ่อนด้วยว่ามันมีหรือเปล่านะรู้สึกว่าในนั้นนะคือเปิดตอนไหนก็ได้ค่ะเปิดตอนไหนก็ได้นะคะเพราะว่าวันนี้หมายถึงว่าเราก็คาดเคลื่อนไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะพี่ระบุก็เข้าใจไปทักทายนะคะครั้งแรกที่เข้าไปอาจจะเคอะจะเขินนิดนึงแต่เราก็จะต้องพยายามเข้าไปทำความรู้จักกับเพื่อนคนนั้นใช่ไหมคะเพราะมันเป็นคำละเอียดอ่อนนะคะเพราะหลายๆคำนะคะหลายๆคำค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าพี่สนิทก็นะคะปล่อยผ่านไปก่อนเนาะปล่อยผ่านอะไรก็ช่างเราต้องดูเลยนะคะดูจนจบเลยนะคะแล้วก็ตรวจคำละเอียดอ่อนด้วยว่ามันมีหรือเปล่านะรู้สึกว่าในนั้นนะคือเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาอยู่ในนี้ก็เดี๋ยวเช้านี้พี่สนิทจะพูดเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเข้าไปไปหลังบ้านเพื่อนๆมาแล้วนะคะเจอเพื่อนค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ย่างค่ะเรื่องของการย่างย่างหมูย่างหนูอะไรต่างๆนะพี่นะคะการแก้ไขอยู่แล้วเนาะเวลาเราลงไปเราไม่จำเป็นต้องลบไปทั้งหมดถ้าไม่ผิดจริงๆนะคะถ้าไม่ผิดจริงๆไม่ต้องลบถ้าผิดดังด้านข้อน้องๆเนาะตรวจโปรไฟล์หลังบ้านให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่เราจะครบ หกหมื่น นาทีไม่งั้นนะเราจะรอนานมากนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าโปรไฟล์เราไม่สะอาดเนาะพี่น้องๆเนาะตรวจโปรไฟล์หลังบ้านให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่เราจะครบ หกหมื่น นาทีไม่งั้นนะเราจะรอนานมากนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าโปรไฟล์เราไม่สะอาดเนาะได้จ้ะนะคะพี่พรสกุลก็สวัสดีคุณวิไลวรรณวงเจริญนะคะน้องสมัยสุนนท์ก็ทักทายสวัสดี ถูกไหมคะก็บอกเออพี่ตรงนั้นผิดตรงนี้ผิดโอเครีบแก้ไขได้เลยเนาะอ่าหรือเราจะลบหรือเราจะไปแก้ไขเพราะว่าคลิปวิดีโอมันก็มีเลยนะคะน้องส้มเปรี้ยวก็ทักทายคุณตาวินิตค่ะนะคะอ่าทักทายสวัสดีคุณน้อยเอ๋ยนะคะน้องส้มป้าน้อยมาหาหาว่ามีเพื่อนเยอะก็ยิ่งดีนะคะเพื่อนค่ะเพื่อนเข้ามาหาเราเยอะได้เพื่อนเยอะก็ดีแต่ถ้าครบห้าพัน ครบห้าพันท่านไปค่ะเมื่อสักครู่ไม่เห็นโปรไฟล์ค่ะป้าน้อยเนาะอ่าทำความรู้จักนะคะคุ้นเคยทุกทุกท่านก็อาจจะคุ้นเคยกับป้าน้อยดีเนาะแต่ประสบการณ์ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมและได้รับฟังและจะได้เข้ามาทำงานให้พี่ระบบเยอะๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเม้นเพื่อนๆแล้วก็ดูหน้าฟีดนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็คือเราแบ่งเวลาเนาะแต่ถ้าใครมีเวลาอยู่กับบ้านไม่ได้ทำอะไรนะคะเสียจากแบบมันใกล้ตัวเราเหลือเกินนะคะที่เราพูดออกมาเนี่ยคือมันผิดนะคะเพื่อนค่ะทำถามว่าถามว่ามันผิดยังไงนะคะถ้าแบบเราประมาณสักสิบสี่วันอะไรเงี้ยบางทีก็อาทิตย์นึงอยากให้แบบผ่านไปเลยอ่ะไม่อยากให้เนิ่นนานสองเดือนสามเดือนเพราะว่าตัวนี้ก็คือถ้าสามแบบมันใกล้ตัวเราเหลือเกินนะคะที่เราพูดออกมาเนี่ยคือมันผิดนะคะเพื่อนค่ะทำถามว่าถามว่ามันผิดยังไงนะคะถ้าสีแดงนี่ไม่ได้นะคะเพื่อนค่ะน้องซิมมาเลยบอกนะคะเพราะว่าเข้าไปเข้าเข้าไปบ้านเพื่อนๆน่ะก็จะเห็นค่ะเพื่อนค่ะเห็นนะคะเพื่อนค่ะเก่งเก่งต่อระบบอย่างเดียวนะคะว่าเราต้องทำให้ถูกกฎถูกระเบียบเขาแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวสิ่งที่ดีๆตามมานะคะเพื่อนๆไปตรงนั้นแก้ไขนะคะมันก็จะมีตัวหนังสืออะไรที่มันมีอัปเดตอะไรเนี่ยฮะเราก็กดพิมพ์ก่อนนะคะพิมพ์เสร็จนะคะแก้ไขตัวหนังสือเสร็จแล้วเจอเพราะว่าน้องเคยบอกแล้วนะคะว่าอันนี้น้องต้องเข้าไปเช็คแต่จริงๆมาฟังครูสนิทหน่อยครับตอนนี้ ขอโทษนะคะพี่มาตรฐานของการแชร์ถามว่าดีไหมดีนะคะแต่ว่าก็ได้ความรู้กับน้องเนี่ยที่อยู่ในนี้ก็คือเพื่อนๆที่อยู่ในนี้แหละค่ะ นะคะทำไมถึงรู้โดนถูกแจ้งเตือนมามีสองภาพค่ะเพื่อนๆค่ะกำลังจะขึ้นต้นไม้กำลังจะข้ามถนนนะคะนะคะตอนนี้มีคำใหม่ๆมานะคะเพื่อนๆเวลาเราเข้าไปหาเพื่อนๆในห้องไลฟ์นะคะเราจะใช้คำว่าสวัสดีคุณนี้อย่างนี้เนาะถ้าเอาความละเอียดจริงๆคำว่าเลือดก็เขียนไม่ได้ใช่ค่ะเพื่อนๆเนาะใช่นะคะ เขียนได้อย่าบอกเจอเพราะว่าน้องเคยบอกแล้วนะคะว่าอันนี้น้องต้องเข้าไปเช็คแต่จริงๆมาฟังครูสนิทหน่อยครับตอนนี้ ขอโทษนะคะพี่หน้าฟีดเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะป้าน้อยเนาะขอบคุณมากๆดีใจค่ะดีใจเนาะเพื่อนๆค่ะทักทายป้าน้อยกันนะคะเพื่อนๆเนาะสร้างเสื้อค่ะเพื่อนๆค่ะถอดเสื้อไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆถอดเสื้อไม่ได้เลยนะคะอ่าอันนี้ก็คือเจอที่เข้าไปหลังบ้านมาตอนรับพี่พรด้วยค่ะพี่พรก็ทักทายพี่วิลาศนะคะ น้องสมัยก็ทักทายน้องส้มเปรี้ยวพาเพลินนะคะ นะคะมีโอกาสนะคะอย่าไปคิดว่าตรงนั้นคือคือน่ารักนะเขาไม่ได้มองกับเรานะคะว่ามันน่ารักเนาะอ่าเขาต่างประเทศบางทีเรา หลายอย่างนะคะบางท่านเพื่อนๆก็บอกว่า หนูผิดตรงไหนหนูผิดคลิปไหนอะไรอย่างเงี้ยทำธุระแป๊บนึงนะเปิดตาไว้ค่ะน้องส้มพี่สองวันก็ได้แต่ต้องหมั่นไปตรวจนะคะว่าผิดหรือเปล่าเนาะบางครั้งนี่การที่มีโฆษณาแปะไม่ใช่ว่าจะถูกเสมอไปนะเพื่อนๆค่ะบางทีอาจจะไม่ผิดกับเขาก็ได้นะอาจจะมาผิดกับเราก็ได้นะคะเพราะเราก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันเราติดเหลืองเนาะติดเหลืองนะคะเข้าไปหลังบ้านนะคะไปดูปรากฏว่าไปติดไปติดเป็นเนื้อหาเป็นข้อความนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นข้อความบางอย่างสิ่งที่แต่อาจจะมาผิดที่เรานะคะลองลองดูนะคะความผิดคนเรามันไม่เหมือนกันพี่สนิทก็เอาแค่ประสบการณ์ของพี่สนิทที่พี่ระบบจะหน้าของใครนะคะเพื่อนถ้าเราไปเจอใบหน้าของเพื่อนนะไม่ต้องตกใจแล้วค่ะเป็นผิดข้อความก็กดไปที่ข้อความได้เลยนะเสื้อค่ะเพื่อนๆค่ะถอดเสื้อไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆถอดเสื้อไม่ได้เลยนะคะอ่าอันนี้ก็คือเจอที่เข้าไปหลังบ้านมาค่ะพี่เวลาบอกสวัสดี <laughs> ฮ่าฮ่าสนุกดีค่ะนะคะดีค่ะป้าน้อยค่ะทำให้คนที่ดูแล้วก็แบบคลายเครียดไปด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่ได้มีไม่ได้มีความทุกข์ใจอ่ะอ่าเนาะสวัสดีค่ะคุณตาวินิสสวัสดีค่ะน้องลุงนภาก็ทักทายน้องสนิทมาแล้วค่ะวันนี้นะคะเจอเจ้าแววเสียงอยู่ที่สมุทรปราการนะคะเหมือนเดิมค่ะบางพีสมุทรปราการเหมือนเดิมนะคะเราไม่ทิ้งกันนะคะเพื่อนค่ะเราไม่ทิ้งกันเราไปต้องไปหาอ่าเพื่อนใหม่ๆบ้างนะคะอ่าไปดูไปชมคลิปภาพยนตร์นะคะนานอยากให้เข้าไปเช็คอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อนค่ะอ่าเอาให้ละเอียดเลยค่ะเพื่อนค่ะโปรไฟล์ที่เราปั่นเนาะความจำของยายจำดีมากเลยค่ะพี่ชายของน้องก็คืออันไหนที่ที่ที่น้องมีปัญหานะคะพี่น้องนี่ขอบพระคุณค่ะสวัสดีน้องลุงนภานะครับนะคะน้องลุงนภาอ่าแห่งนครปฐมนะคะมาให้กำลังใจพี่สนิทพี่ๆเพื่อนๆก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ในที่ Messenger นะคะ อ่าพี่น้องก็เลยนำไปเก็บไว้ใน Messenger แล้วหลังจากนั้นก็คือบางอย่างพี่ๆถ้าเกิดว่าไม่ได้ทักทายเพื่อนครบก็ขออภัยไว้ตรงนี้นะคะ ขอโทษพี่ระบบขอโทษพี่ เอ ไอ ด้วยค่ะ ถ้าวันนี้พี่สนิทพูดผิดพลาดประการใดนะคะ ก็อยากแชร์ไปเรื่อยๆนะคะ คุณอุดมไปหรือยังคะ คุณอุดมเนาะอย่าลืมนะคะ คุณอุดมนะคะ น้องสนิทคนนี้ก็คือ ขอให้มีเวลาก็จะเข้าไปให้อีกครั้งนึงเนาะสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณกองศรีนะคะ คุณตาวินิสวัสดีคุณกองอะไรอ่ะ อ่ะเขาเรียกว่าก้อยอะไรอะไรนะลาบก้อยลาบเนื้อที่แดงๆนะคะเพื่อนๆนะพี่สนิทก็อยากให้พิจารณาก็เข้าไปช่วงกลางวัน พี่วิราชจะได้ให้เนื้อหาสาระค่ะเพื่อนๆเนาะเราก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ตามสไตล์นะคะของเพื่อนแต่ละคนนะคะเพื่อนๆไม่ได้ว่านั่งทำทำช่องของพี่สนิทพี่สนิทไม่ได้นั่งอยู่หน้านั่งนั่งอยู่ที่บ้านของพี่สนิทคนเดียวนะคะ บางสิ่งบางอย่างเราก็เอาความคุณตาวินิตก็ทักทายคุณน้อยเอ่ยด้วยค่ะสวัสดีครับนะคะนะคะ พี่วิราชก็ของพี่ยังไม่ถึงเวลาครับอ่าของเรา